พื่อนๆยังขาดทุนเพราะ 3 ข้อนี้อยู่หรือเปล่าครับ ในปี 2025 คนเทรดทองยังคงพลาดแบบเดิมๆอยู่ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกการเทรดโดยที่ไม่ตั้ง SL นะครับ ข้อนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีจุดเข้าที่ตัวเองเล็งเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแนวต้านหรือว่าแนวราคาต่างๆที่เราคิดว่าราคาน่าจะเอาอยู่ แต่ปัญหาที่หลายคนเจอก็คือว่าพอเราเข้า sell ไปแล้วเนี่ยไม่มีการตั้ง stop loss หรือคุมความเสี่ยงเอาไว้นะครับ โดยการหวังว่าถ้าราคาขึ้นไปแล้วมันยังขึ้นต่อก็แค่ sell ซ้ำคาดหวังให้ราคามันลงมาแล้วก็ปล่อยลากไปเรื่อยๆ โดยหวังว่าราคาน่าจะลงมาปิดไม้ให้แต่เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วราคาก็พาเราลากไปจนแตกบทอยู่ดี ข้อที่ 2 เข้าไม้แบบมั่วๆ ไม่มีแบบแผนนะครับก็คือเราอาจจะเข้าด้วยตามอารมณ์เข้าไปตามอารมณ์คืออะไรเช่นเพื่อนๆเห็นกราฟกำลังขึ้นอยู่ก็คิดว่าราคาน่าจะขึ้นต่อ ก็มีการเปิด buy ตามไป ซึ่งการทำอย่างนี้ทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเราจะตั้ง stop loss หรือว่า SL ที่ไหนดีที่มันจะปลอดภัยเนาะเราอาจจะมีการเห็นว่าเออราคาเบรกต่อแล้วนี่มันก็น่าจะขึ้นต่อ แล้วก็เปิด buy ตามอ้าวราคาลงมากิน SL ซะงั้นในเมื่อมันเบรกล่างมีเนื้อหลุดล่างเนี่ยเราก็เปิด sell ตามจะเห็นได้ว่าการเข้าตามอารมณ์หรือการไล่ราคาแบบนี้ครับจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสโดนสับคุณอาจจะต้องมีวิธีการที่กราฟมันจะไปจริง หรือมันแค่ลงหลอกหรือขึ้นหลอกนั่นเองครับข้อที่ 3ครับผมต่อเนื่องจากข้อที่ 2 เลยเพื่อนอาจจะไม่ได้มีในส่วนของจุดเข้าที่ดีมากพอ หรือมองไม่เห็นว่าจุดไหนกันแน่ที่ควรเข้า area ตรงนี้คือจุดที่ควรจะ buy จริงๆ ส่วนสวิงที่ยังลงมาไม่ถึงจุดนี้ก็จะเป็นจุดในเรื่องของ liquidity หรือเป็นจุดที่ราคาจะต้องมีการกวาดก่อนกลับตัวเสมอ การเข้าใจในส่วนของแบบแผนราคา หรือว่าเข้าใจในเรื่องของโซนจะทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นว่าบริเวณนี้เคยเป็นแนวต้านมาก่อน พอพังก็กลายเป็นแนวรับเนาะหากว่าเราไม่มีโซนในการเข้าเทรดเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็จะเทรดไปเรื่อยๆแล้วก็กดไปเรื่อยๆอย่างไม่มีแบบแผนนั่นเองสำหรับใครที่ยังพลาด 3 ข้อนี้กันอยู่ หรือมีใครที่พลาดข้ออื่นมากกว่านี้ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับและเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะนำข้อผิดพลาดเหล่านี้เนี่ยมาลองทำเป็นคลิปแก้ไขปัญหากันดูสำหรับใครที่อยากให้ผมแนะนำในส่วนตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ หรือว่าถ้าหากอยากเรียนกับผมก็สามารถตามใต้ลิงก์ description มาได้นะครับจะมีลิงก์แนะนำอยู่เนาะลองทักไปคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม